สวัสดีครับวันนี้นะครับได้น้องโชว่ามาเป็นเพื่อนครับ เดินทางมาที่ไทยนิปปอนฟิชฟาร์มวันนี้เราจะมาทำการคัดปลานะครับร่วมกิจกรรมแข่งเลี้ยงนะครับซึ่งจะมีการ ประกวดกันในเดือนธันวาคม ก็วันนี้วันที่ยี่สิบสี่เนาะ วันนี้วันที่ยี่สิบสี่เดี๋ยวอีก สามเดือนพอดีเป๊ะเลยครับ วันนี้จะเป็นการมาคัดเลือกปลาเขาเรียกว่าเป็นปลาท้ายแถวหางแถวแล้วนะครับเป็นปลา ล็อตท้ายๆที่ราคาเบาๆนะครับวันนี้ จะลองมา ดูซิว่าจะมีปลาที่เราจะได้ในการร่วมกิจกรรมครั้งนี้หรือเปล่านะครับซึ่งในการร่วมกิจกรรมครั้งนี้ เดี๋ยวผมจะนำปลาที่ผมคัดในวันนี้นะครับ นำเสนอพี่ๆน้อง เอฟ ซี นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะร่วม เหมือนเป็นการสมมติว่าท่านซื้อปลากับผมในครั้งนี้นะครับ มูลค่า ตัวเงินที่ที่ลูกค้าจ่ายมาให้ผมนั้นส่วนหนึ่งนะครับผมจะแบ่งไป สำหรับเป็นทุนการศึกษาให้กับน้องๆ แม่โจ้นะครับมหาวิทยาลัยแม่โจ้ซึ่งในส่วนหนึ่งนะมีทุนของผมและที่ที่จะเป็นทุนเพื่อการศึกษาในครั้งนี้นะครับแต่ว่าอยากจะให้ร่วมบุญด้วยกันครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับนอกจากได้ปลานะครับยังจะได้ร่วมบุญด้วยกันครับ โอเคน้องชว่า ไปดูปลาดีกว่า แต่วันนี้ที่ไทยนิปปอนเขาจะมีไลฟ์สดด้วยนะครับเกี่ยว สำหรับปลาที่เป็นปลากิจกรรม ในการแข่งเลี้ยงในครั้งนี้นะครับ ก็เป็นล็อตท้ายๆแล้วนะครับล็อตสุดท้ายแล้วท่านใดที่สนใจนะครับที่ยังเห็นคลิปนี้อยู่นะครับยัง มีปลา ที่จะมีสิทธิ์ในการ แข่งเลี้ยงนะครับน่าจะรู้สึกจะวันอังคารนี้วันสุดท้ายครับ คลิปนี้ได้ on air น่าจะประมาณวันจันทร์ครับ วันสุดท้ายของ ปลาที่จะให้ร่วมกิจกรรมน่าจะประมาณวันอังคารครับ อันนี้ข้อมูลเดี๋ยวถามทางแอดมินให้อีกทีนึงนะครับ มาเดี๋ยวผมจะลอง คัดดูสิครับว่าปลาที่ เป็นหางปลานะเป็นปลาที่คนอื่นเขาเลือกไปกันหมดแล้วดูซิว่า จะมีตัวไหนที่เข้าตาบ้างนะครับ ปลามีเยอะครับ
ขอห้านาทีได้ไหม แม้จะไม่ควรเลย
อันนี้เป็นปลาที่ทางแอดมินตักขึ้นมานะครับ รวมไปถึงเป็นปลาที่ผมเลือกขึ้นมาบางส่วนครับ เดี๋ยวจะทำการแยกปลา ที่ผมเลือกแล้วออก ออกไปนะครับ แต่ตอนนี้เป็นถ่ายคลิปรวมๆดูก่อน ปลาทั้งหมดนี้เป็นปลากิจกรรม ของไทยนิปปอนฟิชฟาร์มนะครับ เป็นปลาแข่งเลี้ยงนะครับ น้องฟ้าครับ
ค่ะ
ปลากิจกรรมถึงเมื่อไหร่เอ่ย
ค่ะชุดนี้นะคะจะหมดเขตวันอังคารนี้นะคะ วันอังคารหน้าที่จะถึงนี้
อ่า
สำหรับชุด อีเวนต์ ที เอ็น เอฟ เอฟ ครับนะคะ ถ้าเกิดสนใจตัวไหนก็ทัก inbox มาได้เลยจะผ่านทาง Thaicarp หรือทักตรงมาที่ไทยนิปปอนได้เลยนะคะ
ครับผมนี่แหละครับปลามีให้เลือกอีกเยอะใช่ไหมครับ ยังมีอีกเยอะนะ อันนี้แค่บางส่วนนะครับ เดี๋ยววันนี้เขาจะมีไลฟ์สดกันด้วย อ่ะเดี๋ยวเราไปดูปลาที่ผม เลือกจากชุดนี้แล้วกันนะครับ มาดูซิว่าปลาหางแถวจะเป็นยังไง และสำหรับปลาชุดกิจกรรมแข่งเลี้ยงของไทยนิปปอนฟิชฟาร์มในครั้งนี้นะครับ ผมคัดเลือกเข้ามาได้ ห้า ตัวครับ เป็นปลาสายพันธุ์โชวะหนึ่งตัว โคโกุหนึ่งตัว แล้วก็ ซันเก้อีกสามตัวครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นปลาชุดที่เรียกได้ว่าเป็นท้ายแถวนะครับ หรือว่าเป็นปลารองเพราะว่าปลาที่สวยๆเด่นๆนั้นถูกจับจองกันไปก่อนหน้านี้นะครับ แต่ก็ต้องแลกกับมูลค่าที่สูงกว่าครับ แล้วในปลาทั้ง ห้า ตัวนี้นะครับ ผมจะขายในราคาที่เท่ากับต้นทุนที่ผมซื้อเลยครับ นั่นก็คือตัวละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท ปลาทุกตัวในอ่างนี้นะครับ มีสิทธิ์ที่จะเข้าร่วมกิจกรรมแข่งเลี้ยงที่ไทยนิปปอนฟิชฟาร์ม ซึ่งจะส่งไปประกวดที่จังหวัดเชียงใหม่ โดยงานนั้นจัดอยู่ในมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับ โดยส่วนตัวนะครับ ตัวผมเองนั้นเป็นศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ และในครั้งนี้ก็เลยนึกนะครับ อยากจะทำเป็นคอนเทนต์นี้นะครับ ซึ่งจะเป็นคอนเทนต์ที่ได้บุญนะครับ โดยส่วนตัวนะครับในครั้งนี้จะมีการมอบทุนการศึกษาให้กับน้องๆรุ่นน้องแม่โจ้นะครับ ที่เรียนเก่งแล้วก็ขาดทุนทรัพย์ในเรื่องของทุนการศึกษานะครับ ซึ่งผมนั้นได้มอบทุนทรัพย์ของผมนั้นส่วนหนึ่ง ออกไปก้อนหนึ่งเลยนะครับ และในส่วนปลาของ ห้า ตัวนี้ ซึ่งผมซื้อกับทางไทยนิปปอนทั้งหมด ห้า ตัวตัวละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท ซึ่งผมก็จะมาเสนอขายให้กับพี่ๆน้อง เอฟ ซี นะครับท่านใดที่สนใจก็จะขายตัวละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท เท่ากับต้นทุนที่ผมซื้อเลยครับ แต่ว่าตัวเงินที่ลูกค้าจ่ายมาให้ผมนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับ ผมจะแบ่งไปเป็นทุนการศึกษาให้กับน้องๆ และอีกส่วนหนึ่งนะก็จะแบ่งเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายในการที่จะต้องเลี้ยงปลาชุดนี้นะครับ เนื่องจากว่าปลาชุดนี้ถ้าลูกค้าซื้อกับผมผมขออนุญาตนะครับ Thaicarp ขอเลี้ยงให้ก่อนนะครับ เป็นระยะเวลา สาม เดือนตั้งแต่วันนี้จนไปถึงวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม ก็คือพร้อมส่งประกวดให้ด้วยเบ็ดเสร็จแล้วครับ ซึ่งถ้าได้รางวัลได้เงินรางวัลลูกค้าเอาไปเลยครับ ผมไม่เอาครับ มูลค่าของตัวปลานอกจากตัวลูกค้านั้นจ่ายตังค์ให้ผมจะได้ปลาไปเลี้ยงแล้ว อาจจะได้รางวัลจะได้หรือไม่ได้อันนี้ผมไม่ทราบนะครับ แต่ที่ได้แน่ๆคือ หนึ่ง ได้ปลาจากสาไก่ฟิชฟาร์มไปเลี้ยง สอง ได้บุญ ได้กุศลไปพร้อมๆกันกับผมครับ เดี๋ยวผมพาไปชมหน้าตาปลาชัดๆนะครับท่านใดสนใจตัวไหนก็ติดต่อสอบถามเลยนะครับตัวละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท ซื้อแล้วผมขออนุญาตเลี้ยงให้ฟรีๆสามเดือนครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ยี่สิบสี่รวมประกวดให้ด้วยค่าใช้จ่ายฟรีทั้งหมดครับตลอดสามเดือนที่ผมเลี้ยงให้นะครับฟรีค่าใช้จ่ายทุกอย่างครับ จ่าย หนึ่งหมื่นหกพัน บาทคือจบทุกอย่างรอส่งปลาให้กับลูกค้าเท่านั้นครับหลังจากที่เสร็จสิ้นงานประกวดปลามีการเสียหาย ตายผมคืนเงินให้เต็มจำนวนครับ ปลาประกวดได้รางวัลเงินรางวัลทั้งหมดผมมอบให้กับเจ้าของปลาครับ อ่ะทีนี้เราไปดูหน้าตาปลาชัดๆทีละตัวกันครับ มาเริ่มกันที่ซันเก้ตัวแรกครับที่ผมเลือกขึ้นมานะครับเป็นปลา จังหวะจากโคนประมาณสองตอนนะครับเป็นปลาท่อนแดงประมาณสองตอนท่อนตรงกลางนั้นไม่ข้ามหลังนี่ไม่ไม่ได้นับเป็นตอนนะครับ ซึ่งก็ผมมองดูเป็นปลาที่ดูหุ่นล่ำบึกดีครับจากการตรวจสอบนะครับก็คิดว่าน้องน่าจะเป็นปลาเพศผู้นะครับซึ่งปลาเพศผู้ของซาไก่นั้นไม่ได้มีปัญหานะครับแล้วก็ ผมว่าจังหวะจากคนการวาง ในเรื่องของ pattern ปลานั้นก็ดูสวยงามโอเคนะครับปลาตัวนี้ก็เหมาะสำหรับท่านใดที่อยากจะได้ปลาแบบ ตัวผู้ที่มีโครงสร้างใหญ่ๆนะครับก็แนะนำได้นะครับสำหรับปลาตัวนี้ราคา หนึ่งหมื่นหกพัน บาทครับ พร้อมเลี้ยงพร้อมประกวดให้ฟรีครับสังเกตจากซาไก่ฟิชฟาร์ม มาต่อกันด้วยซันเก้ ตัวที่สองครับซันเก้ตัวนี้มีจังหวะ pattern เป็นลวดลายสี่ตอนนะครับเห็นแดงที่วางครับหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็มีดำนั้นมาสลับปลาตัวนี้นะครับเป็นปลาที่เหมาะกับคนที่ชอบปลา pattern สวยๆนะครับแต่ผมว่าในงานประกวดเนี่ยผมว่าน่าจะยังสู้เขาไม่ได้นะครับ ในเรื่องของหุ่นแต่ก็ไม่แน่นะอย่างปลาปลาตัวนี้ครับเป็นปลาเพศเมียด้วยนะแต่ว่าหุ่น body ตัวนี้รู้สึกว่าจะผอมบางมาหน่อยแต่ได้เรื่องของ pattern ครับที่สวยครับปลาตัวนี้ก็จะเหมาะกับท่านที่ไม่ได้เน้นงานประกวดแต่ว่าเป็นปลาที่ถ้าเมื่อว่ายอยู่ในบ่อนะครับมันจะมีความสวยงามเนื่องจากว่าเรื่องของ pattern เขานั้นค่อนข้างที่จะเป๊ะนะครับในส่วนของดำนั้นก็ ค่อนข้างเยอะไปหน่อยนะครับที่ผมมองนะแต่คือพอมองดูองค์รวมๆอ่ะมัน มันดูสวยงามโอเคอ่ะแล้วก็ถ้ามันเป็นปลาที่เลี้ยงแบบเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงเล่นสวยงามในบ่อของเราอ่ะมันคือมัน มันเป็นปลาที่เหมาะอะไรแบบนั้นครับแต่ว่าจะไม่ใช่ปลาที่เหมาะกับการประกวดแต่ก็ไม่แน่นะครับอีกสามเดือนข้างหน้าเขาอาจจะเบ่งพลังอะไรกล้ามเนื้อที่มากกว่านี้ก็เป็นไปได้นะครับ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทครับ พร้อมใบเซอร์พร้อมเลี้ยงฟรีสามเดือนแล้วก็ส่งประกวดฟรีด้วยครับ มาต่อกันด้วยปลาตัวต่อไปครับ เป็นซันเก้เช่นกันนะครับ เป็นปลาตัวที่สาม ตัวนี้เป็นปลาที่เรียกได้ว่าเป็นปลาจังหวะ pattern ในส่วนของแดงนะครับยังมีการวางหนึ่ง สอง สาม สี่ เป็นสี่ตอนครับจะบอกว่าห้าตอนมันก็ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าไอตอนตรงท่อนนั้นมันยังไม่ได้มันยังไม่ข้ามมานะครับ ก็สำหรับปลาตัวนี้ก็เหมือนคล้ายๆกับปลาตัวเมื่อสักครู่ครับ เป็นปลาที่เหมาะกับท่านที่ชอบแบบเลี้ยงแล้วมันสวยงามในบ่อนะครับ ปลาแบบ pattern แบบนี้นะครับ คือปลาในลักษณะแบบนี้นะครับ ปลาคุณภาพประมาณนี้คือไม่ไม่ใช่ปลาที่เป็นแบบโฟร์โคโชนะครับ แต่สำหรับในครั้งนี้เป็นเป็นการประกวดในในกลุ่มของ ของเราเองนะครับ ในกลุ่มของปลาสกายด้วยกันเองในชุดเดียวกัน คือไม่ได้มีปลาจากที่อื่นมาทั้งนั้นนะครับ ก็ไม่แน่ครับ เขาอาจจะได้รางวัลก็ได้นะครับ เพราะว่าเรายังมีระยะเวลาถึงสามเดือนครับ แต่ปลาตัวนี้นั้นเพศนั้นผมดูแล้วยังไม่ชัดนะครับ ก็มีความเป็นไปได้ที่อาจจะเป็นปลาเพศผู้ครับ แต่ก็แน่นอนครับ ดูหัวกะโหลกครับ ดูไหล่แล้วก็ดู body นะครับ ความยาว ปลาเพศผู้สกาย เลี้ยงได้สบายๆครับ เช่นกันครับ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท เลี้ยงฟรีสามเดือน พร้อมส่งประกวดให้ฟรีครับ ตัวที่สี่ครับ เป็นปลาสายพันธุ์โชวะครับ ปลาตัวนี้เป็นปลาตัวโปรดของผมนะ เออ ในสายตาคนอื่นอาจจะมองว่าเขาไม่สวยนะครับ แต่สำหรับผมแล้วผมมองว่า มันมีเสน่ห์ครับ ปลาตัวนี้นะครับ หน้าเขานั้นครบนะครับ มีหน้าสามสี โอเคว่าแดงแดงตรงแก้มนั้นอาจจะเลยเลยลงมาเยอะไปหน่อย ซึ่งเดี๋ยวอาจจะต้องมีการเก็บรายละเอียดนิดนึงครับ เพราะว่าโดยปกติเดี๋ยวผมจะไม่ทำปลานะครับ แต่ว่าโชวะตัวนี้ผมอาจจะมีการเก็บแดงที่แก้มฝั่งซ้ายหน่อยนึงนะครับ เพราะว่าเราจะต้องใช้ในงานประกวดนะครับ ในงานประกวดอาจจะต้องมีการเก็บนิดนึง ในส่วนของปลาตัวนี้จะมีในส่วนของหางที่หักนะครับ เป็นลักษณะของหางที่เคยหักมา แต่ว่าตอนนี้ปลานั้นกำลังสมานแผลแล้วก็กำลังมีการ เซลล์นั้นกำลังมีการพัฒนาขึ้นมานะครับ ผมคิดว่าอีกสามเดือนนั้นไม่น่ามีปัญหาครับ เต็มแน่นอนครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่า พลังอาหารจากอความาสเตอร์นั้นจะสามารถทำให้เซลล์เนื้อส่วนนี้นั้นขึ้นมาเติมเต็มได้เหมือนเดิม ได้หรือไม่นะครับชอตัวนี้เป็นปลาเพศเมียนะครับ อันนี้ไม่ต้องโดยที่ไม่ต้องเช็คเพศเลยปลาตัวนี้ดูแค่คลิปว่าสีผิวก็ตีว่าเป็นปลาเพศเมียนะครับ แอดมินทางไทยนิปปอนฟิชฟาร์มก็ confirm ว่าหลังจากที่มีการเช็คเพศนะครับเขาก็บอกว่าเป็นปลาเพศเมียจริงๆครับเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนึงครับสามเดือนนะครับเดี๋ยวจะอัดให้อ้วนเลย เช่นกันครับ ปลาตัวนี้มูลค่า หนึ่งหมื่นหกพัน บาท เลี้ยงฟรีสามเดือน พร้อมประกวดให้ฟรีครับ มาถึงตัวที่ห้าครับ เป็นปลาสายพันธุ์โคโฮกุ pattern สามตอนปลาตัวนี้ไม่มีคนเลือกอาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องของ pattern ของเขานั้นยังดูไม่สมบูรณ์ครับ แต่สำหรับผมแล้วปลาตัวนี้ผมมองว่า หนึ่งเลยปลาตัวนี้เป็นปลาเพศเมียนะครับ แล้วก็มันเป็นปลาลวดลาย pattern ที่แบบคือมันต้องรอให้เขาใหญ่ครับแบบมันต้องไซส์หกสิบเซนขึ้นไปมันถึงจะน่ามองนะครับสำหรับปลาตัวนี้แน่นอนว่าถ้าเกิดว่าสำหรับในงานประกวดนั้นอาจจะ สู้เขาไม่ได้ หมายถึงว่างานประกวดทั่วไปนะครับ แต่ถ้าในงานประกวดในครั้งนี้ก็ไม่แน่นะครับ อีกสามเดือนเดี๋ยวมาเจอกันครับโคกุจากสกายฟิชฟาร์ม มูลค่า หนึ่งหมื่นหกพัน บาท เลี้ยงฟรีสามเดือน พร้อมประกวดให้ฟรีครับ ก่อนจะกลับบ้านนะครับเลือกไปเห็นใบเซอร์ใบนี้ครับเป็นปลาซันเก้กิลินจากเบปุซึ่งก็เป็นปลาที่ใช้ในร่วมกิจกรรมเช่นกันผมก็เลยไปลองตักปลาตัวจริงมาดูนะครับ ก็ตอนแรกก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมถึงไม่มีใครเลือกปลาตัวนี้นะครับก็มาถึงบางอ้อเพราะว่าเห็นครีบว่ายไหมครับครีบว่ายด้านขวาของเขานั้น มีการบาดเจ็บก็คือหักไปนะครับซึ่งตอนนี้ตัวปลานั้นก็กำลังมีการสมานแผลของเขานะครับกำลังสร้าง เซลล์ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับซึ่งผมคิดว่ามันมีระยะเวลาอีกถึงสามเดือนและปลาพวกนี้เป็นปลาปลาเล็กนะครับเป็นปลาอายุแค่ปีเดียว เซลล์อะไรพวกนี้จากประสบการณ์นะที่ที่ผ่านมานะครับคือมัน ปลาพวกนี้จะสร้างรักษาแผลได้เร็วมากนะครับ จะซึ่งจะแตกต่างจากพวกปลาไซส์ใหญ่นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าระยะเวลาสามเดือน อาหารจากอความาสเตอร์จะสมานแผลครีบว่ายด้านขวาของซันเก้ตัวนี้ได้หรือไม่ครับเป็นปลาซันเก้ที่สวยนะครับเป็นปลาซันเก้กิรินที่สวยมากๆนะครับสำหรับผมนะ ซึ่งปลาตัวนี้นะครับก็จะเสนอขายให้กับพี่ๆน้อง เอฟ ซี เช่นกันสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ปลาตัวนี้มูลค่า หนึ่งหมื่น บาทอันนี้ผมขายในราคาที่ผมซื้อมาเลยนะครับคือขายในราคาต้นทุนเลยครับ หนึ่งหมื่น บาทเลี้ยงฟรีสามเดือนพร้อมประกวดให้ฟรีครับ อย่างที่แจ้งขั้นต้นนะครับสำหรับปลาชุดนี้เป็นปลาที่ผมซื้อกับไทยนิปปอนในราคาที่เหมือนคนอื่นซื้อนะครับแต่อย่างปลาชุดนี้เป็นปลาช่วงท้ายๆและราคาก็อาจจะลงมาเป็นเบาๆหน่อยนะครับก็ตามคุณภาพปลาเพราะว่าปลาสวยๆนั้นก็ต้องยอมรับครับว่ามันมีราคาที่แพงนะครับตัว สามหมื่น ตัว สองหมื่น กว่าเนี่ยเหล่านักเลี้ยงปลาที่สนใจนั้นก็ได้มีการจับจองกันไปจนหมดแล้วนะครับแต่ผมว่านะปลาคาร์ฟนะครับมันเป็นศิลปะอย่างหนึ่งครับมันก็ไม่แน่นะครับแล้วยิ่งด้วยพวกเรานั้นแข่งในกลุ่มของของกันเองนะครับคือไม่ได้มีปลาจากข้างนอกเข้ามานะครับผมว่าไม่แน่ครับยังมีระยะเวลาอีกสามเดือนที่จะ ดูศักยภาพหรือว่าพัฒนาการของปลาเหล่านี้ครับสำหรับพี่ๆน้องๆท่านใดนะครับที่สนใจปลาชุดนี้นะครับมีทั้งหมดหกตัวเป็นปลาจากไซไกฟิชฟาร์มห้าตัว ขายตัวละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทซึ่งปลาชุดนี้นะครับผมขายราคาเท่าทุนที่ผมซื้อนะครับผมซื้อที่ไทยนิปปอนตัวละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทห้าตัวแล้วก็ตัวเบปปุตัวซันเก้เบปปุกินลินนะครับซื้อไปที่ หนึ่งหมื่น บาทเป็นจำนวนเงินทั้งหมดนะครับปลาชุดนี้หกตัวผมซื้อไป เก้าหมื่น บาทนะครับถ้าผมขายปลาชุดนี้หมดทุกตัวผมก็จะได้เงิน เก้าหมื่น บาทกลับมาแต่ว่าเงิน เก้าหมื่น บาทนี้ ผมจะแบ่งไปเป็นทุนการศึกษาให้น้องๆส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งผมจะใช้เป็นค่าใช้จ่ายในฟาร์มครับอันนี้ต้องขออนุญาตบอกตามตรงครับเพราะว่าทุกอย่างครับมันมีค่าใช้จ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าอาหารครับก็โดยเฉพาะค่าอาหารนี้จัดเต็มครับเป็นอาหารจากอความาสเตอร์นี่แหละครับจะมีอยู่สองสูตรที่ผมจะใช้นะครับเดี๋ยวมีสูตรไหนบ้างเดี๋ยวผมจะมา ให้ดูกันอีกทีหลังจากที่ปลาชุดนี้นั้นผ่านไปเป็นระยะเวลาสามเดือนนะครับ ย้ำอีกทีนะครับ ปลาที่เป็นของสกายฟิชฟาร์มมีห้าตัว ขายตัวละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท เลี้ยงฟรีสามเดือนรวมกับส่งไปประกวดที่เชียงใหม่ ฟรีนะครับถ้าเกิดว่าได้รางวัลนะครับปลาตัวไหนที่ได้รางวัลนั้นจะมีเงินมอบให้ด้วยนะครับจะมีเงินกลับมาให้ด้วยครับนี่ครับปกติงานประกวดปลาคาร์ฟเนี่ยจะไม่ได้ตังค์แต่ครั้งเนี้ยประกวดปลาแล้วได้ตังค์ด้วยถ้าเกิดว่าได้รางวัลนะครับซึ่งในส่วนของเงินรางวัลนั้นผมไม่เอานะครับผมจะมอบให้กับเจ้าของปลาปลาชุดนี้ เพียงแค่ท่านซื้อกับผมท่านก็ได้บุญได้กุศลในครั้งนี้แล้วครับ ตัวผมนะครับเป็นศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ คือในงานครั้งนี้ที่ไปจัดเนี่ยมันจะเป็นงานเก้าสิบปีแม่โจ้แล้วก็ฉลองสี่สิบปีประมงของมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับ ตัวผมไม่ได้จบประมงนะครับผมจบ ทางเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับ แต่ว่าผมได้มีความผูกพันเกี่ยวกับปลา มีความผูกพันเกี่ยวกับ ประมงนะครับถ้าใครเคยไปฟังคลิปเก่าๆผมนะครับในสมัยที่ผมเรียนมหาลัยนั้นผมเป็นคนที่เรียนไม่เก่งนะครับแล้วก็มีประสบการณ์ที่ไม่ดีเกี่ยวกับทางการเรียนมหาลัยนะครับ ก็ใครอยากฟังลองไปฟังคลิปเก่าๆนะครับเดี๋ยวผมลองแปะลิงก์มาให้สำหรับท่านที่อยากจะฟังหรือว่าท่านที่ยังไม่เคยฟังนะครับขอเล่าประสบการณ์ชีวิตที่มหาลัยเพิ่มอีกนิดนึงครับคือโดยส่วนตัวนั้นผมเป็นคนที่ทางบ้านนั้นมีฐานะที่ไม่ได้ร่ำรวยนะครับก็มีฐานะ คุณพ่อก็เป็นคนขับรถเมล์นะครับก็แล้วก็ต้องเลี้ยงลูกในตอนนั้นพี่ผมก็เรียนอยู่ตัวผมก็เรียนด้วยนะครับแล้วพ่อต้องเลี้ยงลูก สามคนนะครับลูกชายสามคนซึ่งผมเป็นคนสุดท้อง แล้วกำลังเข้ามหาลัยปีหนึ่ง ก็ไม่มีตังค์ครับเอาง่ายก็กู้ยืมการศึกษากยศที่ช่วยชีวิตผมมาได้มากเลยครับตอนนั้นรู้สึกว่าจะจะได้เงินจากกยศเดือนละ สองพันสี่ร้อย บาทนะครับ ซึ่งในมหาตอนที่เรียนมหาลัยตอนที่เรียนปีหนึ่งเนี่ยมันโอเคครับเพราะว่าเราได้เงินมา สองพันสี่ร้อย บาทก็คือใช้จ่าย เฉพาะ ในการ ดำรงชีพนะครับเอาง่ายๆคือแบบกินข้าวใช้ชีวิตอะไรนิดหน่อยคือเดือนละ สองพันสี่ร้อย บาทใช้เต็มๆเพราะว่าอยู่ในหอในซึ่งอยู่ฟรีแต่ว่าเราอาจจะผมจำไม่ได้แล้วว่ามันจะต้องมีการแชร์ค่าน้ำค่าไฟเลยหรือเปล่าเพราะว่าตอนนั้นห้องหนึ่งจะอยู่กันสี่คนครับเตียงจะเป็นเตียงแบบเตียงสองชั้นแล้วมีสองเตียงโอ้ตอนนั้นสนุกมากเลยตอนที่อยู่ปีหนึ่งนะครับแต่พอ พอหลังจาก ปีหนึ่งเทอมสองนี้เริ่มไม่สนุกแล้วเพราะตอนนั้น จะโดน retire นะครับอันนี้ประวัติเรื่องเรื่องเล่าเนี่ยผมเคยเล่านะครับถ้าใครเคยฟังอาจจะเคยฟังในคลิปก่อนหน้านี้ครับ สำหรับใครที่อยากฟังนะครับก็ลองไปฟังในคลิปเก่าๆดูได้นะครับ เอามาต่อกันที่การใช้ชีวิตมหาลัยนะครับได้เงินจากกยศเดือนละ สองพันสี่ร้อย บาทประมาณนี้นะผมจำตัวเลขไม่ได้แต่ผมคร่าวๆว่าประมาณนี้แหละทีนี้พอเราขึ้นปีสองเราจะต้องออกจากหอพักที่เป็นของมหาวิทยาลัยละทีนี้เราจะต้องไปเช่าหอพักอยู่นะครับ อืมเงิน สองพัน กว่าบาทผมก็ทำไงดีอะ เพื่อนๆผมคนอื่นนั้นเขาก็ไป เช่าหอพักนะครับเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย รู้สึก หนึ่งพันห้าร้อย ที่จะมีแอร์ด้วยมั้งผมจำไม่ผิดนะครับแต่ หนึ่งพันห้าร้อย เขาจะถ้าผมไปเช่าหอพักเหมือนเพื่อนผมเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย ผมมีเงินผมได้เงินจากกยศแค่เดือนละ สองพันสี่ร้อย บาทผมไปเช่าหอ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วผมจะกินอะไรครับทั้งเดือน ผมก็เลยแบบตะเวนหา ห้องเช่าก็ได้ไปเจอเพิง หมาแหงนเขาเรียกว่าเพิงหมาแหงนเลยแหละเป็น ห้องเช่าแบบ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นแบบพวกแรงงานที่เขาก่อสร้างครับเขาเขาเช่าอยู่อะ ตอนนั้นผมเช่าอยู่เดือนละห้าร้อยบาท คิดดูดิ เออเดือนละห้าร้อยบาทแบบถูกมากเลยครับแต่มันก็เป็นห้องแบบเล็กๆนะเป็นเพิงๆซึ่งผมก็อยู่ในห้องเช่านะครับเดือนละห้าร้อยบาทหักออกไปเห็นไหมครับผมเลยเงินอยู่แค่อ่าพันกว่าบาทแล้วผมใช้ชีวิตยังไงอ่ะวันถ้าตีแบบหารสามสิบมานี่คือแต่ละวันนั้นมี ค่าใช้จ่ายนั้นแบบ ไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทอ่ะแบบเหลือเท่าไหร่อ่ะเหลือไม่กี่บาทเองอ่ะ วันนึงใช้เงินเกินหกสิบบาทนี่ก็คือติดลบละ ถามว่าผมอยู่ได้ยังไงนะครับผมเริ่ม มีรายได้จากการขายปลาเนี่ยตั้งแต่เริ่มออยู่ปีสองละ รายได้นั้นมาจากไหนนะครับตอนนั้นผมยังไม่ได้เลี้ยงปลาคาร์ฟนะตอนนั้นผมรู้จักปลาคาร์ฟแล้วแต่ผมยังไม่รู้จักว่าปลาคาร์ฟเนี่ยมีปลาคาร์ฟนอกปลาคาร์ฟไทยตอนนั้นแล้วก็เห็นปลาคาร์ฟด้วยแต่ว่าผมไม่ได้สนใจเพราะว่าปลาคาร์ฟเนี่ยมันเป็นปลาที่ต้องใช้พื้นที่เยอะๆไง แล้วตอนนั้นผมสนใจเรื่องของปลาอโรวาน่านะครับหรือว่าปลามังกรแล้วก็พวกปลา flower horn พวกปลาแบบ crossbreed สมัยก่อนนั้นดังมากนะครับ ผมนั่งรถไฟครับ <laughs> นั่งรถไฟจากเชียงใหม่เนี่ย มาที่กรุงเทพนะครับมาที่กลับมาที่รังสิตเนี่ยแล้วผมก็นั่งรถเมล์ต่อไปที่จตุจักรไปซื้อพวกปลา flower horn ที่เป็นลูกแบบตัวเล็กๆที่มันกำลังจะขึ้นฟอร์มเนี่ย แล้วผมก็เอากลับไปเลี้ยงที่เชียงใหม่ครับอันนี้เราประสบการณ์นิดนึงครับใครที่ไม่เคยนั่งรถไฟสมัยก่อนนะครับผมนั่งรถไฟจากเชียงใหม่เนี่ยมาที่ รังสิตเนี่ยใช้ระยะเวลาทั้งหมดสิบสี่ชั่วโมง <laughs> อย่างกับเดินทางแบบข้ามทวีปครับรถไฟที่นั่งนี่คือเป็นรถไฟแบบเขาเรียกว่ารถไฟชั้นแบบ low class แบบชั้นที่ถูกที่สุดนะครับ เป็นระยะเวลาที่ยาวนานมากแล้วประสบการณ์ชีวิตสิบสี่ชั่วโมงที่อยู่บนรถไฟนี่ โหเป็นโหจริงๆแล้วมันเล่าได้เป็นทั้งวันนะมันเจอแบบทุกสิ่งทุกอย่างครับโอ้ยคนขายของคนต่อยกันคนตีกันคนเมาคนทะเลาะมีโจรวิ่งผ่านหน้าแบบผ่านตรง หัวเข่าผมเนี่ยครับแล้ววิ่งแบบปีนขึ้นไปบนหลังคาแล้วตำรวจไล่จับเนี่ยโอ้โหมันตอนนั้นผมก็นั่งแล้วผมก็กำลังคิดอยู่ในใจโอ้โหชีวิตเรานี่มัน อืมมันมัน เราเพิ่งจะเรียนมหาวิทยาลัยปีสองเราได้เจออะไรแบบนี้มันก็มันก็มันก็ดีเนาะ <laughs> นั่นแหละครับผมก็เอาปลามาฟอร์มมาเลี้ยงนะครับมาเลี้ยงในตู้เล็กๆของผมเนี่ยที่อยู่ในหอพักเล็กๆของผมนี่แหละตู้นะผมก็เจียดเงินเก็บเงินซื้อนะครับแล้วก็มีอาจจะมีขอตังทางบ้านมาเสริมทัพมานะครับในการที่จะใช้เพียงแค่เงินกยศนั้นเป็นไปไม่ได้นะครับก็ต้องมีการรบกวนที่บ้านแต่หลังจากที่ผมได้มีการฟอร์มปลานะครับมีการขายปลาเนี่ยเชื่อไหมครับว่าตอนนั้นผมเคยขายปลาได้มากสุดถึง มูลค่าปลาผมนะแค่ตัวเดียวนะครับ สองหมื่น บาท ตอนนั้นนะครับ ปลาที่มีเป็นปลา crossbreed นี่แหละมันปลาเขาเรียกว่า red sin สมัยก่อนนะครับปลาหัวโหนกๆเนี่ย ปลาสมัยก่อนปลาที่หัวโหนกๆนูนๆเนี่ยมันมันมีน้อยนะครับมันหายากนะครับมันราคามันสูงมากแต่ในทุกวันนี้โอ้โห ผมไปหลังครั้งล่าสุดที่ไปจตุจักรกับน้องชวานี่คือแบบโอ้ปลาหัวโหนกเต็มไปหมดเลยแล้วราคาถูกมาก รวมไปถึงปลาอโลวาน่าด้วยครับในสมัยนั้นผม เอาปลาอโลวาน่าไซส์เล็กนะครับมาเลี้ยงแล้วก็ขุนให้โตแล้วผมก็ไปโพสต์ขายสมัยนั้นจะเป็นโพสต์ขายทางเว็บบอร์ดนะครับสมัยนั้นยังไม่มี Facebook ก็ขายปลาเลี้ยงปลาอะไรครับจนเนี่ยครับจนเรียนจบมหาลัยจนจบแล้วก็ไปทำงานแต่พอทำงานเนี่ยไม่สามารถที่จะเลี้ยงปลาได้แล้วเพราะว่าเวลามันจำกัดต้องออกเช้า เลิกเย็นกว่าจะกลับมาถึงหอพักก็มืดค่ำแล้วไม่มีเวลาที่จะเลี้ยงปลาเลยแล้วก็ชีวิตก็จมปักอยู่กับอ่าใครอยากฟังก็ไปฟังในเรื่องนี้ที่ผมเคยเล่ามานะครับซึ่งปัจจุบันนี้มันก็ผ่านมาแล้วแล้วก็ทุกวันนี้นะครับพอผมได้มีโอกาสพอมีสตุ้งสตังค์ผมไม่ได้ร่ำไม่ได้รวยนะครับพอจะมีสตุ้งสตังค์ณวันนี้แล้วก็เคยเป็นศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ถึงแม้ว่าตัวผมนั้นจะมีประสบการณ์ที่ไม่ดีในระหว่างในการเรียนมหาวิทยาลัยนะครับอ่าก็คือมันไม่ความทรงจำ memory ของผมในมหาวิทยาลัยในหัวนั้นแทบจะไม่เหลือหล่อเลยครับ แต่ว่านะครับวันนี้ผมมีโอกาส ผมก็เลยอยากจะมอบโอกาสนี้ให้กับน้องๆนะครับที่เรียนเก่งแต่ว่ากำลังขาดทุนทรัพย์เรื่องของทุนการศึกษาครับผมยึดนึกไปถึงตัวเองนะครับในตอนในยุคนั้นนะครับแบบต้องเอามาม่าเนี่ยหนึ่งซองนี้มาแบ่งเป็นสี่ส่วนนะครับโอ้ยพูดแล้วมันลำบากเนาะ <laughs> จะไปพูดมันดีกว่าอ่ะมันผ่านมาแล้ว ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับปลาปลาชุดนี้จะมีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี นั้นถูกใจบ้างไม่มากก็น้อยนะครับเอาจากส่วนตัวผมนะครับปลาชุดนี้นะครับทั้งห้าตัวนี้มูลค่า หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนี้สำหรับผมคิดว่าไม่แพงนะครับถ้ากับคุณภาพแบบนี้นะครับผมว่า ซื้อได้แล้วก็เลี้ยงได้แน่นอนครับกับปลาสาไก่ฟิชฟาร์มครับรวมไปถึงตัวซันเก้กินลินเบปปูด้วยนะครับโอ้ปลากินลินก็ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับแล้วก็ทางเบปปูนี่เขาก็ดังเกี่ยวกับการทำซันเก้กินลินนะครับท่านใดที่สนใจนะครับในครั้งนี้นะครับซึ่งในการซื้อปลาชุดนี้กับผมนะครับท่านจะได้ปลาไปเลี้ยงนะครับแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะได้ลุ้นว่าปลาท่านนั้นจะได้รับรางวัลหรือเปล่ามีสิทธิ์ที่จะได้ลุ้นได้รับเงินรางวัลนะครับซึ่งเงินรางวัลที่ได้นะครับอาจจะมากกับมูลค่าของปลาที่เราซื้อไปอีกครับ ก็ไม่แน่นะครับมีระยะเวลาอีกสามเดือนอย่างที่แจ้งครับก็สำหรับพี่ๆน้องๆที่สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาเลยครับปลามีเพียงแค่ห้าตัวสำหรับปลาจากสกายฟิชฟาร์มแล้วก็มีซันเก้กิรินหนึ่งตัวจากเบปปุครับเป็นปลาทั้งหมดหกตัวนะครับซึ่งปลาทั้งหกตัวนี้อย่างที่แจ้งครับเราจะไปร่วมทำบุญด้วยกันครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับสำหรับปลาหกตัวนี้หลังจากที่ผ่านไปเป็นระยะเวลาสามเดือนกับการกินอาหารของ Aqua Master แล้วก็อยู่ในการดูแลของ Thaicarp จะมีรูปร่างหน้าตาที่เปลี่ยนแปลงพัฒนาการไปในทิศทางใดแล้วเจอกันในอีกสามเดือนข้างหน้าครับสำหรับปลาเซตนี้ตอนสมัยที่เรียนมหาวิทยาลัยนะครับ แต่ละวิชานั้นผมไม่มีวิชาไหนที่ได้ A เลยครับซึ่งมันจะมีวิชาที่เป็นตัวเสริมที่เราสามารถเลือกลงได้นะครับผมไปเลือกลงอยู่วิชาวิชาหนึ่งครับเป็นวิชาเสริมจากกรมประมงเป็นวิชาเดียวตั้งแต่ผมเรียนมหาลัยมาแล้วได้ A นั่นก็คือการเลี้ยงปลาสวยงามครับ